ขออนุญาตถ่ายนะครับ มันคืออะไรอ่ะพี่
มันคือไข่แดงดองค่ะ
ไข่แดงดอง คือเราดองมาแล้วอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
แล้วนี้เราก็คือทำไงครับ กินกับ
กินกับซีฟู้ดค่ะ
กินกับซีฟู้ดก็คือ คือเอาซีฟู้ดราดกินได้เลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้ขายยังไงอ่ะพี่
ฟองยี่ห้าค่ะ
ฟองฟองละยี่ห้า
ใช่ค่ะ
อ่านี่ผู้ชมใครใครเคยทานมั่ง เป็นไข่เขาเรียกไข่แดงดอง
ใช่ค่ะ ไข่ครอบ
ไข่ครอบ เรียกไข่ครอบ นี่ผู้ชมตลาดเซฟวันโกนะครับ อันนี้เขาเอามากรอกใส่ อ๋อ อ๋อ คือมันจะมีแบบแบบนึ่งแล้วกับแบบไม่นึ่ง แล้วแต่ลูกค้าชอบเนาะว่าลูกค้าชอบกินแบบไหนเนาะไม่นึ่งกับไม่นึ่งสั่งได้เลยนะครับ เอาลูกค้าแล้วก็ใส่ถ้วย อ๋อน้ำจิ้มแยกไป
ขอบคุณค่ะ